ขอความเจริญในทางคุณงามความดีจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน ในช่วงนี้จักปรารภเรื่อง หนึ่งอะไรที่ต้องอะไรพอเป็นข้อคิดและ แนวทางของการศึกษาสัมมาปฏิบัติ ตามหลักการดำเนินชีวิตเกี่ยวข้องกับเรื่อง จำเป็นด้วยเหตุ ของการที่ เราได้มีชีวิตหนึ่งเกิดมาเพราะมีบุญ อยู่ดีเพราะมีคุณ ไปดีเพราะมีทุนนั้นจะต้องอาศัย เหตุปัจจัยเรื่องของ การรู้คุณทดแทนคุณ เมื่อรู้จักรู้คุณทดแทนคุณในลักษณะที่มีบุญมาเกิดกำเนิดเป็นมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนา มีโอกาสได้ฟัง ธรรมีกถาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วเข้าใจว่ามนุษย์เกิดมาเพื่ออะไร เกิดมาแล้วจะต้องทำอย่างไร สมกับการได้เกิดมาเป็น มนุษย์เพราะมี ทุนหนุนให้เกิดขึ้นมาก็คือบุญ เมื่อเราเกิดมาเป็นคนมีบุญ ก็ต้องสร้างบุญต่อไป ปุญญัญเจปุริโสกะยิรากะยิราเถนังปุณณปุนัง ตัมหิฉันทังกะยิราทะสุโขปุญญสะอุจโย หากบุรุษพึงทำบุญไซ พึงทำบุญนั้นบ่อยๆ พึงทำความพอใจในบุญนั้นเพราะบุญ นำสุขมาให้ การสั่งสมบุญนำสุขมาให้ เมื่อรู้ว่า บุญมีความจำเป็นบุญเป็นที่พึ่งควรทำความพอใจ ทำบุญนั้นอย่างบ่อยๆไม่นิ่งดูดายในเรื่องของการได้เป็นผู้มาเกิด ที่ดีที่มีบุญหนุนมาเกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนา มีโอกาสฟัง พระธรรมเทศนาธรรมีกถาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ก็ต้องอยู่อย่างเป็นผู้มีคุณจึงจะเรียกว่าเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบ การรู้คุณทดแทนคุณต่อบิดามารดาครูบาอาจารย์ ปู่ย่าตายาย ครูอาจารย์ทั้งหลายบุคคลทั่วไปที่มีคุณแก่ตน เราก็จะชื่อว่าเป็นการสร้างคุณค่าชีวิตของตนให้คุ้มค่า มีบุญและก็มีคุณ จากนั้นเมื่อเราจะจากโลกนี้ไปตราบใดที่ยังเวียนว่ายตายเกิดกิเลสยังไม่หมดสิ้นไป ก็ยังมีทุนรอนให้ไปสู่ที่ดี จากการที่ได้ ทำบุญอย่างต่อเนื่อง และก็หมั่นประกอบในการรู้คุณทดแทนคุณต่อผู้มีคุณ ทุนรอนที่จะไปในเบื้องหน้า ปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิทางโหนติปานินัง บุญเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลายในโลกหน้า ซึ่งมีความจำเป็น ในเรื่องของการที่ว่าหนึ่งอะไร ที่ต้องอะไรคือหนึ่งบุญที่ต้องอุทิศหนึ่งชีวิตที่ต้องพิจารณา ทำไมถึงบอกว่าหนึ่งบุญที่ต้องอุทิศหนึ่งชีวิตที่ต้องพิจารณาเพราะว่า เราได้มาหนึ่งบุญได้เกิด มาเป็นมนุษย์หนึ่ง บุญได้ทำให้รู้จักคุณของมนุษย์ และหนึ่งบุญทำให้รู้จักว่ามีทุนจะไปอย่างไรในการละอัตภาพนี้ไป การที่รู้จักเผื่อแผ่แบ่งปันในเรื่องของส่วนบุญ ก็เป็นผลดีต่อบุคคลนั้นที่สร้าง ประเพณีสร้างวัฒนธรรม สร้างความดี เป็นอนุสรณ์หรือเป็นที่ระลึกให้กับบุคคลที่อยู่ร่วมกันในสังคม ก็คือการรู้จักแบ่งปัน การแบ่งปันนั้นจะมีอยู่สองลักษณะหนึ่งอามิสทานการให้สิ่งของสองธรรมทานการให้ธรรมะ หรือให้ข้อคิด นะข้อปฏิบัติที่ดีแก่บุคคล ที่เราได้แนะนำการให้สิ่งของ คืออันนังให้ข้าวชิมจนอิ่มหนำ ปานังให้ดื่มน้ำจนหนำท้องวัดทังให้เสื้อผ้าห่มคาครอง ยานังให้รถล่องท่องทางไกลมาลาให้มาลัยพวงไม้หอมคันทังให้เครื่องย้องของหอมใช้ วิเลปนังให้เครื่องชาประดับใส่ใสยัง ให้ของไว้ใช้เอนหลัง วสถังให้ชายคาพักอาศัย ปฏิไปยังให้โคมไฟใช้ส่องทาง เภสัชชังให้หยุกยารักษาร่างอาสนังให้ที่นั่ง ส่งร่างตน เป็นลักษณะของการให้สิ่งของที่จะพึง ให้กับบุคคลผู้ต้องการ เป็นการแสดงถึงน้ำใจไมตรีเอื้ออารีต่อกันในฐานะที่ได้อยู่ ร่วมโลกด้วยกันเพื่อนแก่เจ็บตาย ที่เราจะต้องมีลักษณะเหมือนกันและอยู่ในฐานะความเป็นญาติ ญาติทางสายโลหิตก็ดีญาติทาง สายติธรรมก็ดีที่มีศีลเสมอกัน มีปัญญาเสมอกัน เราก็มองในจุด ตรงนี้ก็มีจุดประสงค์ของการที่จะแบ่งปัน ธรรมทานคือการให้ข้อแนะนำให้หลักการข้อคิดต่างๆ ก็เป็นสิ่งที่จะพึงทำควบคู่กันไป ซึ่งเรื่องนี้เราก็มาเรียนรู้เรื่องของบุญ ที่เหตุแห่งการชำระจิตใจของตนเพื่อสู่มุ่งผลแห่งความสุข สุขในปัจจุบันสุขในเบื้องหน้า สุขหลังจากละอัตภาพไปก็ได้สุขจากการสั่งสมอบรมบุญในปัจจุบัน บุญนั้นจึงมีความหมายบุญเป็นความดีแห่งชีวิตนำดวงจิตพบสุขทุกสถาน บุญนำให้ทรัพย์ยิ่งสริงคารบุญนำผ่านสุขสมความร่มเย็น ความร่มเย็นความสงบผาสุกก็ต้องอาศัยการสั่งสมบุญเอาไว้ อันหนึ่งบุญที่ต้องอุทิศคำว่าอุทิศก็คือการให้ นะการให้กับบุคคล ที่เราเจาะจงกับไม่เจาะจง ให้กับบุคคลคนเดียวหรือให้กับบุคคลทั่วไปไม่เลือกที่รักไม่ผลักที่ชังเจาะจงกับไม่เจาะจง ในลักษณะของวิธีการให้ก็เรียกว่า ภาษาธรรมะเรียกว่าพลีกรรม ก็จะมีอยู่5ประการ 1. ญาติพลี นะ ให้แก่ญาติ อติถิพลีให้แก่แขกผู้มาเยือน ปุพพะเปตพลี ให้แก่ ญาติของตน ที่สิ้นชีวิตไปหรืออุทิศให้กับเปรต ผู้ที่กำลังตกทุกข์ได้ยากสัตว์ที่ต้องอาศัยบุญจากเมืองมนุษย์ ส่งอุทิศผลให้ ราชพลี นะให้เป็น แก่ส่วนรวมหรือ ให้ประโยชน์ในส่วนของการช่วยเหลือทาง เจ้าหน้าที่ราชการบ้านเมือง เทวตาพลี ให้แก่เทวดา นะการให้เจาะจงหรือไม่ให้เจาะจงหรือว่าการอุทิศหรือว่าพลีกรรม ญาติพลีก็คือการให้แก่ญาติของตนในเรื่องของสิ่งของกับ คลองแห่งคำแนะนำดีๆที่เราพึงจะให้เวลา มีญาติที่เป็นสายโลหิตก็ดีญาติทางสายธรรมก็ดี มีอะไรก็เจือจุนแบ่งปันกันไปตามกำลังอัตภาพของตนที่พึงให้เป็นการแสดงน้ำใจหยิบยื่นให้ในฐานะ ความเป็นญาติเพื่อสร้างความคุ้นเคยวิสาสะปรมายาตีความคุ้นเคยเป็นญาติอย่างยิ่ง อติถิพลีให้แก่ผู้มาเยือนถิ่นของตนก็ควรแสดงน้ำใจ มีอะไรที่พอจะหยิบยื่นให้ก็ให้เป็นการต้อนรับนะต้อนรับด้วยสิ่งของหรือต้อนรับด้วย คลองแห่งคำแนะนำคำพูดคำจา คำขาน ที่ส่ง ผลต่อ ผู้ที่มาเยือนถิ่นของตนหรือมาเยือนเรือนของตนก็ตาม ปุพพเปตพลี คือการทำบุญอุทิศให้กับผู้วายชน หรือ ชนผู้ไปเกิดเป็นเปรต ที่ต้องอาศัยบุญจากญาติที่อยู่ในเมืองมนุษย์ ก็มีส่วนที่จะยกบุญในส่วนนี้ให้ เพื่อเป็นการแสดงถึงน้ำใจ หนึ่งบุญที่จะอุทิศผลต่อญาติที่เคยรู้จักหรือไม่รู้จักก็ตามญาติที่เป็น ผู้อยู่ในปัจจุบันชาติกับญาติที่ ยังที่ ไม่ได้รู้จักในส่วนของอดีตที่เรา หลงลืมไป ก็ยังมีญาติในส่วนนั้นที่จะรอรับส่วนบุญส่วนกุศลที่เราจะอุทิศให้ที่ไปตกอยู่ใน ภพของเปรต ซึ่งต้องอาศัยบุญจากเมืองมนุษย์ผู้ที่เป็นญาตินึกถึงก็อุทิศให้ เหมือนกับญาติของพระเจ้าพิมพิสาร ที่ต้องรอพระเจ้าพิมพิสารได้ทำบุญใหญ่ต่อพระพุทธเจ้าพระนามว่าพระสมณโคดม จึงจะได้รับผลแห่งบุญนั้นจากการที่เคยทำผิด เมื่อครั้งในอดีตเป็นมนุษย์แล้วได้ไปหยิบยื่นของสงฆ์ที่จะถวายแด่พระสงฆ์ แต่ว่าเอาไปกินไปใช้ก่อนก่อนที่จะยกภัตตาหารไปให้พระสงฆ์ จึงมีส่วนของวิบากกรรมที่ทำชั่วในครั้งนั้นจึงไปเกิดเป็นเปรต ก็ต้องรอแล้วรอเล่าพระพุทธเจ้าเกิดมาอุบัติเกิดขึ้นทั้งสี่พระองค์ จนมาถึง องค์ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือพระสมณโคดม องค์ปัจจุบันนี้พระเจ้าพิมพิสารซึ่งมีราชอำนาจในการ ปกครองเมืองราชคฤห์ก็มีกำลัง ในการที่จะใช้จ่ายทรัพย์ในการที่จะทำบุญ เลี้ยงพระสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประธานแล้วก็ได้สร้าง วัดแห่งแรกคือวัดเวฬุวันได้ถวาย สวนอุทยาน ใช้เป็นที่ปฏิบัติธรรมของพระสงฆ์เพื่อเป็นการ ให้พระสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประธานได้ใช้เป็นยุทธศาสตร์ในการเผยแผ่พุทธศาสนาในชมพูทวีป ก็ได้ทำบุญอุทิศให้แก่ญาติ ก็มีการให้ข้าวให้น้ำให้ผ้าไตรจีวรให้ที่อยู่ที่อาศัย เมื่อเปรตได้รับผลแห่งบุญจากที่พระเจ้าพิมพิสารได้อุทิศ อิทังโนยาตินังโหตุสุขิตาโหนตุยาติโยอิทังโนบุญนี้นะ จงเกิดจงมีแก่ญาติทั้งหลาย นะขอญาติทั้งหลายจงมีความสุขเถิด ซึ่ง ญาติก็ได้อนุโมทนาสาธุการ จากการที่พระสงฆ์ได้รับเครื่องไทยธรรม จากทายกทายิกา แล้วญาติก็ได้อนุโมทนาในส่วนของการได้อุทิศให้จึงมีผลต่อ ทาง ญาติของพระเจ้าพิมพิสารจนพ้นจากอัตภาพจากความเป็นเปรตไปเกิดเป็นเทพบุตรเทพธิดา มีเสื้อผ้าอาภรณ์ ที่ สดใสสวยงามได้สวมใส่มีที่อยู่ที่อาศัยวิมานเกิดขึ้นมีสระโบกขรณีเกิดขึ้นที่วิมาน ให้เกิดเอาไว้ดื่มไว้กินไว้ใช้ มีรถยานท่องเที่ยวไปในที่ต่างๆมีทุกส่วนของด้านปัจจัยเครื่องอุปโภคบริโภคในส่วนอันเป็นทิพย์ แก่ ญาติของพระเจ้าพิมพิสารก็เพราะว่าการ ได้ถวาย ปัจจัยสี่แด่ พระสงฆ์หมู่ใหญ่มีพระพุทธเจ้าเป็นประธานของพระเจ้าพิมพิสาร ชื่อว่าได้ทำในสิ่งที่พึงทำแก่บุคคลผู้มีบุญ แล้วก็รู้จักคุณ ของ บุคคลที่เคยเป็นญาติหรือบุคคลที่เคยรู้จักหรือบุคคลที่เคยให้เกื้อกูลพึ่งพากันและกัน จากนั้นก็ได้อาศัยให้ทุนไป เพื่อเป็นการต่อยอดต่อผลบุญแห่งการพ้นจากความลำบากสู่ความสุขสบาย ด้วยอำนาจแห่งบุญที่จะเนรมิตให้ บุคคลใดให้ อาหารชื่อว่าให้ชีวิตชีวาให้เสื้อผ้าชื่อว่าให้ผิวพรรณ ให้รถยานชื่อว่าให้ความสุขสบายให้ดวงไฟชื่อว่าให้ดวงตา ให้ที่พักชายคาชื่อว่าให้ทั้งหมดให้ธรรมะหนึ่งพุทธพจน์ชื่อว่าให้สิ่งไม่ตาย พระเจ้าพิมพิสารก็เป็นแบบอย่างที่ดีของชาวพุทธหรือทั่วโลกที่มุ่งประสงค์ต้องการที่จะทำบุญก็ต้องทำให้ถูกที่ถูกเวลา ถูกโอกาส บุญนั้นจึงมีผลสำฤทธิ์ เนรมิตดังที่ใจปรารถนาบุญจึงเป็นความดีแห่งชีวิต นำดวงจิตพบสุขทุกสถานบุญนำให้ทรัพย์ยิ่งสริงคารบุญนำผ่านสุขสมความร่มเย็นก็ต้องอาศัยการ ทำบุญให้ถูกที่ถูกเวลาถูกบุคคลและถูกโอกาส ต่อมาก็คือราชพลี การบริจาคสิ่งของช่วยเหลือ ทางรัฐ ช่วยเหลืองานราชการหรือส่วนรวม ที่มีกิจอันใดที่จะต้องช่วยเหลือเกื้อกูลในการบริจาคช่วยเหลือเรียกว่า กระทำในส่วนของการอยู่ในสังคมต้องมีการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปัน ราชพลีก็เป็นส่วนหนึ่งเช่นเราเสียภาษีให้กับทางรัฐเพื่อนำ ภาษีอากรของตนที่บริจาคที่ช่วยไปพัฒนาประเทศพัฒนาสังคมให้เจริญรุ่งเรืองต่อไป เทวตาพลีซึ่งเป็นสิ่งที่เราจะต้องอุทิศในส่วนของบุญ ที่จะมอบให้กับเทวดาผู้รักษา ตนผู้รักษาสถานที่หรือเทวดาผู้มีส่วน ช่วยเหลือเกื้อกูลแก่ตนด้านใดด้านหนึ่งทั้งต่อหน้าและลับหลัง สมจริงตามที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้ว่ายัสมิงปเทเสกเปติวาสังปันติตะชาติโย ศีลวันเตตาโพเชตวาสัญญเตพระมจาริโนยตถะเทวตาอาสุงตาสังทักขินะมาทิเส ตาปูชิตาปูชยันติมานิตามณยันตินังตะโตนังอนุกัมปันติมาตาปุตตังวะวรสัง เทวตานุกัมปิโตโปโสสถาภัทรานิปัสสติ บัณฑิตอยู่ในที่ใดเลี้ยงดูท่านผู้มีศีลผู้สำรวมประพฤติพรหมจรรย์ ในที่ติตนอยู่นั้นพึงอุทิศทักษิณาแก่เหล่าเทวดาผู้สถิตอยู่ในที่นั้น เทวดาเหล่านั้นอันเขาบูชาแล้วย่อมบูชาตอบอันเขานับถือแล้วย่อมนับถือตอบ จากนั้นย่อมอนุเคราะห์บัณฑิตผู้เป็นการตอบแทน ย่อมอนุเคราะห์บัณฑิตนั้นเป็นการตอบแทนดุจมารดาอนุเคราะห์บุตรผู้เกิดแต่อก ดังนั้นผู้ที่เทวดาอนุเคราะห์แล้วย่อมพบ เห็นแต่สิ่งที่เจริญทุกเมื่อ ซึ่งเป็นสิ่งที่จะพึงทำบุญอุทิศให้กับเทวดาซึ่งเป็นเทวดา ที่สถิตสำราญประจำ บุคคลนั้นหรือในเรือนของตนสถานที่ของตน ที่นาที่ไร่ หรือเทวดาที่สถิตอยู่ที่ต้นไม้ที่เรือนว่างเจดีย์ หรือที่สถานที่ทุก ที่ที่มี เป็นที่อยู่อาศัยก็จะมีเหล่าเทวดาอยู่อาศัยด้วยก็ทำบุญอุทิศให้กับเทวดาเหล่านั้นหรือเทวดาที่ อยู่ตามวิมาน ผ่านมาเมื่อได้รู้ได้ทราบว่าตนจะทำบุญก็ได้อุทิศผลให้เขาก็จะได้โมทนาก็จะสำเร็จ เหมือนกัน ซึ่งเรื่องนี้ก็อย่าประมาทในส่วนของการทำบุญอุทิศให้กับเทวดา คนดีอยู่ในที่ใดได้ผลงานเลี้ยงดูท่านผู้มีศีลสถานถิ่นตน แผ่ส่วนบุญต่อเทวันหวานเบื้องบนเทพรับผล จึงแทนคุณหนุนการงานดุจมารดากอดลูกยามาแนบอก เทพให้โชคต่อคนดีมีสักการคอยช่วยเหลือเกื้อกูลให้ในการงานทุกคืนวันมั่งมีสุขทุกยามทุกเมื่อเอ่ย สิ่งนี้ก็ เรียกว่าหนึ่งบุญที่ต้องอุทิศให้แก่ญาติอุทิศแด่แขกผู้มาเยือนถิ่นอุทิศให้กับผู้วายชนอุทิศให้ แก่ หน่วยงานของรัฐโดยมีการเสียภาษีอากรเป็นต้นหรือบริจาคสิ่งของช่วยเหลือในสังคมอุทิศให้แก่เทวดาเจาะจงและไม่เจาะจงก็เป็นหน้าที่ของตน ซึ่งหลักการนี้ว่าหนึ่งอะไรที่ต้องอะไรที่เราได้เกิดมาทั้งทีต้องทำดีให้ปรากฏ ประการที่สองว่าหนึ่งชีวิตต้องพิจารณา หมายความว่า หนึ่งชีวิตนั้นมีความหมายเกิดมาแล้วก็ต้องแก่แก่แล้วก็ต้องเจ็บเจ็บแล้วก็ต้องตายสุดท้ายทุกคนก็ต้อง จากโลกไปอาศัยความตายเป็นที่สุด เมื่อรู้ความตายเป็นที่สุดก็อย่านิ่งดูดายในการที่จะ ประกอบความดีในการสั่งสมบุญ และทำความดีให้เจริญยิ่งขึ้นไป เพื่อให้ได้เกิดการพิจารณาให้เห็นว่าชีวิตคือความเป็นอยู่มันไม่มีอะไรแน่นอน เกิดมาทั้งทีต้องเอาดีให้ได้ตอนเช้ายังเห็นหน้าพอสายมาก็สิ้นชีวิต ตอนบ่ายยังใกล้ชิดเย็นลนนี่ก็มรณาพลบค่ำยังเห็นอยู่พอเช้าตรู่ยังพบหน้าสักครู่ยังเจรจา พอลับตาทราบข่าวว่าตายแล้ว อันหนึ่งชีวิตต้องพิจารณาว่าชีวิตยาวหรือสั้นใครนั่นรู้โรคาจุเจ็บไข้ใครรู้ได้อีกเวลาที่จิตติดกับกาย ที่นอนตายหารู้ทุกผู้แลยังไม่ตายหารู้ที่อยู่ใหม่ อย่ามั่นใจลำพองเป็นของแน่ ห้าอย่างนี้มีอันผันเปลี่ยนแปรตามกระแสกรรมใหม่เก่าของเราเอ่ย คือเรื่องของชีวิตเรื่องของการเจ็บป่วยเรื่องของเวลา เรื่องของสถานที่ตายหรือ เมื่อตายไปแล้วจะไปไหน ทุกคนในโลกนี้ไม่มีเครื่องหมายที่ทายไม่ออกบอกไม่ได้แต่เมื่อเรารู้ว่าอนาคตเราต้องตายแน่นอน แต่ไม่รู้ว่าจะตายในแบบไหน ก่อนจะตายต้องทำความดีให้เป็นที่ปรากฏ ให้เป็นเครื่องกำหนดในชีวิตของตนได้ถูกต้องว่าอยู่ก็เชิดหน้ามรณาก็ไปสู่สวรรค์ เป็นพระอรหันต์ในอนาคตหนึ่งอะไรที่ต้องอะไรหนึ่งบุญที่ต้องอุทิศหนึ่งชีวิตที่ต้องพิจารณาขอ ความสุขความเจริญ ใน เบื้องต้นท่ามกลางและที่สุดที่ทุกท่านได้บำเพ็ญ ในเรื่องของศีลสมาธิปัญญาทานศีลภาวนามาดีแล้วเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุดนี้จงเป็นผลสำฤทธิ์ ให้กับทุกท่านจงเป็นผู้มีอายุยืนยงคง100 ปี มีผิวดี งดงามสมตามวัย มี ความสุขทุกอย่างที่ตั้งใจมีแรงกายแรงจิตคิดสร้างสรรค์ มีไหวพริบแก้ไขไปทั่วถิ่น มีทรัพย์สินสมบัติพัสถาน มียศถา บรรดาศักดิ์อัครฐานมีสวรรค์บุญทิพย์สู่นิพพานด้วยกันทุกท่านขอเจริญในธรรม